สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Forsaken World Mobile นั่นเองนะครับพอดีว่าได้รับเชิญนะครับให้ร่วมทดสอบตัวเกมก่อนเปิดให้บริการใน store ประเทศไทยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่ผมได้เล่นก่อนนะครับแต่ว่าเวลาที่เปิดให้บริการจริงนะครับผมก็จะไม่สามารถเล่นต่อได้นะเป็นเวอร์ชัน test ก่อนที่เปิดให้บริการจริงนะครับตัวเกมจะเปิดจริงนะครับ18 มีนาคมนี้นั่นเองนะครับใครสนใจเกมนี้นะครับสามารถลงทะเบียนลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับ Forsaken World Mobile นะครับในเวอร์ชั่นไทยนั่นเองนะครับตัวเกมมาพร้อมภาษาไทยแน่นอนนะสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศตัวเกมต่างๆ ภายในเกมแล้วกันเนาะแล้วมีอะไรน่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันในเกม โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาที่หน้าตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะครับมีทั้งหมด 7 อาชีพนะครับแล้วก็ในอาชีพหนึ่งนะครับมันจะมีอยู่2สายให้เราเลือกด้วยกันนั่นเองนะครับอย่างเช่นอาชีพแรกนะให้ดูท่วงท่าที่เดินมาก่อนนี่นักรบนั่นเองนะครับนักรบก็จะมีอยู่2สายเนาะก็จะเป็น อัศวินคริสตจักรนะครับแล้วก็ในส่วนของ นักดาบเวทนะครับ ประมาณนี้นะครับนะเราสามารถดู status ตรงนี้ได้เลยนะครับมีรายละเอียดแนะนำอาชีพเบื้องต้นนะต่อมาก็จะเป็นนักเวทสาวสวยแบบตุ้มตามตุ้มตามคนนี้นะครับก็จะมีอยู่2สายด้วยกันเนาะสายที่เป็นเวทธาตุนะครับเห็นปะ skill เพิ่มเติมขึ้นมานะครับแล้วก็นักเวทลี้ลับนะครับ อันไหนก็ได้นะครับอันนี้ ต่อมาก็จะเป็น assassin หรือว่านักฆ่านั่นเองนะครับนี่ เขาจะมี2สายทุกอาชีพจะมี2สายเหมือนกันหมดเลยนะครับเดี๋ยวเวลาเล่นไปสักประมาณเลเวล29ครับมันจะมีให้เลือกสายเนาะจริงๆสามารถเลือกทดลองเล่นได้นะครับแล้วก็สามารถสลับฟรีได้อยู่นะครับในช่วงแรกๆเนาะ นี่ครับอันนี้สายแรกนะครับในส่วนของนักล่าเนาะอันนี้นะครับนักระบำเงานะครับ สังเกตดีนะว่าต่างกันที่ออร่านะครับ ต่อมาครับนักบวชเนาะนักบวชก็จะมีอยู่2สายนะครับ ใครที่ชอบนักบวชเนาะสังฆราชนะครับจะมีมงกุฎอยู่ข้างบนเนาะแล้วก็อีกสายหนึ่งนะครับมันจะมี เอฟเฟกต์นะครับดูดีๆเนาะ จะต่างกันอยู่นะครับอันนี้อยู่ที่แขนนะจ๊ะ ต่อมาก็จะเป็นแวมไพร์นะครับในส่วนของแวมไพร์นะครับมันจะมีอะไรบ้างนะครับก็มีนี่ครับทูตแห่งเพลิงนะครับจะมีเพลิงอยู่ที่ข้อมือนะจ๊ะ ต่อมานะครับนี่ก็จะเป็นเงาสีดำเนาะมีคล้ายๆพวกค้างคาวหรืออะไรแบบนี้ป่ะ นี่ครับบินไปบินมาเนาะท่านเขา ต่อมานี้จะเป็นอาชีพที่ผมเล่นนะครับนะ ใครที่ชื่นชอบโลลีนะครับผมบอกเลยว่าจัดไปนะจัดไป <laughs> มีอยู่2สายเช่นกันนะครับมีมือปืนเทพนะครับแล้วก็มีในส่วนของผู้ชำนาญนะครับผม ประมาณนั้นเนาะตัวนี้จะมี robot เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับในส่วนของผู้ชำนาญเนาะ สุดท้ายที่ขาดไปไม่ได้เลยก็ Archer นั่นเองนะครับ Archer Elf ก็มี2สายเช่นกันเนาะ นักธนูนะครับฝั่งนี้เนาะนักธนูขั้วโลกนะครับดูข้างหลังก็ได้นะครับเป็นคล้ายๆน้ำแข็งอะไรแบบนี้นะครับ นักล่าจากป่านะครับเฮ้ยแต่อันนี้เท่เนาะคืออันไหนก็เท่นะต่างกันแค่เอฟเฟกต์ข้างหลัง โอเคครับผมเดี๋ยวทีนี้ลองเลือกตัวละครมาสร้างให้ท่านผู้ชมได้ชมกันหนึ่งตัวนะผมเลือกนักเวทแล้วกันนะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเนาะเดี๋ยวปรับแต่งให้ดูนิดนึงนะครับจริงๆใครที่แบบเซตอะไรไม่เป็นนะครับหรือขี้เกียจปรับนะจริงๆมี preset ที่เขาออกแบบมาผมว่า ทำมาได้ค่อนข้างแบบน่ารักแล้วนะครับตรงนี้ preset ดีนะครับ เนี่ยแบบเนี้ย เห็นไหมครับอันนี้ preset แบบทั่วไปเนาะแล้วจริงๆเราสามารถปรับแต่งพวกทรงผมอะไรแบบนี้ได้นะครับสีผิวเลือกได้นะครับบีบหน้าใครที่อยากปรับรายละเอียดนะครับคิ้วตาจมูกปากรูปหน้าสามารถทำได้นะครับตัวนี้เนาะอันนี้ก็ลองไปปรับตั้งค่ากันเอาเองแล้วกันนะครับผมแสดงให้ดูนะครับมีการแต่งหน้าอะไรแบบนี้ด้วยนะครับสามารถทำได้นะตัวนี้รายละเอียดตัวเกมเป็นภาษาไทยแล้วนะครับตัวนี้สบายๆเนาะ เดี๋ยวเราตั้งชื่อนะครับ Jameindy V1 นะครับ พอดีใช้ Jameindy ธรรมดาไปแล้วนะครับ Jameindy V1 แล้วเดี๋ยวไปพบบรรยากาศใน gameplay คร่าวๆกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูระบบอื่นๆเนาะ อันนี้มาแล้วนะครับในช่วงแรกๆนะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนเวลาที่เราเข้ามาครั้งแรกนะครับเขาจะให้รู้เลือกนะว่าเราจะเล่นแบบไหนแบบ 3D Smart 3D หรือว่าเล่นเป็น 2.5D อะไรแบบนี้ก็สามารถปรับแต่งได้เนาะเดิน quest เดินอะไรให้ดูเล็กน้อยก่อนนะครับในช่วง gameplay คร่าวๆเบื้องต้นเนาะแล้วเดี๋ยวจะพาไปแนะนำระบบที่น่าสนใจภายในเกมเนาะมีสัตว์ขี่ด้วยนะครับอันนี้จะเป็นการเดิน quest กดด้านซ้ายมือเลยนะครับสบายๆเนาะ ตามแนว MMO แบบนี้นะครับผม โอเคกราฟิกในเกมบรรยากาศอะไรแบบนี้ค่อนข้างดูดีนะครับ เพิ่มสวมใส่นะอันนี้ก็จะเป็นระบบ gameplay แบบคร่าวๆนะครับในการเขาเรียกอะไรในการเล่นช่วงเบื้องต้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราเล่นไปมันจะมี cutscene แบบเนี้ย เดินเข้ามานะผมค่อนข้างชอบนะดูดิ อลังการงานสร้างนะอย่างกับดูพวกอนิเมะอะไรแบบนี้นะ ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบน่าสนใจนะครับ ดูดิโอ้โห แล้วเราก็จัดการครับในส่วนตรงนี้นะครับ โจมตีไปฟึบฟึบฟึบ โอเค อันนี้ก็จะเป็นระบบ gameplay คร่าวๆเท่านี้นะครับนะเดี๋ยวลองตัดฉากไปดูพวกบรรยากาศอื่นๆภายในเกมนะครับหรือระบบอื่นๆภายในเกมนะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนั่นเองนะครับนะจะได้ไม่เสียเวลามากนักนั่นเองท่านผู้ชมครับโอเคครับผมอันนี้สลับมาที่อีก ID หนึ่งเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับอาชีพปืนนั่นเองนะครับนะนี่ครับน้องของเรา นี่ซูมเข้ามาใกล้น้องหน่อยนะครับบอกเลยว่าน่ารักมากนะครับตอนนี้เลเวล70เนาะนอกจากนี้นะครับตัวละครจะมีปีกด้วยถ้าเราเล่นไปสักระยะหนึ่งนะครับสามารถบินได้นะครับนี่เห็นไหม กราฟิกนะครับคือเกมนี้จะเป็นแบบแฟนซีหน่อยนะครับพวกกราฟิกธรรมชาติต่างๆนะครับจะเป็นแบบแฟนซีทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับเนาะแล้วใครที่เล่นมาแล้วไม่รู้จะทำอะไรต่อนะครับด้านขวาบนนะครับตัวนี้กลางๆจอเยื้องๆมาทางขวานะครับมีเสริมตัวนี้นะครับเราสามารถดูตรงนี้เป็น guideline ได้นะครับว่าเราสามารถอัปเกรดอะไรนะครับให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนั่นเองนะครับมีเมนูกิจกรรมต่างๆที่เราสามารถลงได้เนาะพวก quest ประจำวัน quest จำกัดเวลานะครับท้าทายอะไรแบบนี้นะครับมาลงให้หมดเนาะแล้วก็ได้รับพวกของรางวัลอะไรแบบนี้นะครับแต่ทีนี้นะครับมันดูพวกเมนูต่างๆนะครับจะอยู่ทางด้านขวาตรงนี้เนาะนี่เริ่มตั้งแต่เมนูแรกเลยแล้วกันนะครับพาหนะ นะครับพาหนะนี่ก็จะเป็นพวกตัวที่เราได้มาฟรีอยู่แล้วนะครับยูนิคอร์นตรงนี้นะครับเราสามารถกดอัปเกรดได้ นี่ครับมันจะมีหินอัปเกรดแบบนี้นะครับใช้ในการอัปเกรดเพิ่มพลังลบของเราด้วยนะครับตัวนี้เนาะ นี่เดี๋ยวมันจะมีพวก skill ต่างๆเพิ่มเติมอีกภายหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะครับมีสัตว์หายากนะครับที่เราสามารถ ปลดล็อกได้นะ มีทั้งแบบไฮเทคทั้งแบบล้ำๆเอ้ยไดโนเสาร์ เฮ้ยอันนี้ชอบอ่ะแล้วน้องขี่ไดโนเสาร์ <laughs> เฮ้ยน่ารักน่ารักเฮ้ย คือมีเป็นทาสด้วยนะ ดูดิ ไม้กวาดก็มานะครับมีอะไรแบบค่อนข้างแบบเยอะเลยนะครับในส่วนนี้เนาะในส่วนของพาหนะนะครับต่อมาก็จะเป็นเมนูชีวิตนะครับผมอ่านตามชื่อเมนูภาษาไทยเนาะอันนี้ก็จะเป็นพวก life skill นั่นเองนะครับมีรวบรวมแล้วก็ผลิตนะการขุดแร่นะครับสามารถไปขุดได้เนาะตอนนี้เราอยู่เลเวลไหนนะครับไปขุดตรงนี้นะครับเราก็จะได้แร่มานะครับหรือว่าไป ไล่ล่าอะไรแบบนี้นะครับไปเอาเนื้อไปเก็บสมุนไพรก็ได้นะครับหรือว่าไปตกปลาอะไรแบบนี้ก็มีนะครับแล้วก็จะมีพวกเมนูผลิตนะครับสามารถทำอาหารได้นะครับแปรรูปวัตถุดิบต่างๆนะครับงานหนังอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับต่อมาเรามาดูเมนู skill กันบ้างนะครับหลังจากที่ดูในส่วนของ life skill ไปแล้วนะครับ เมนู skill นะครับสังเกตตรงจุดแดงๆพวกนี้นะครับเวลาที่เราจะปลดล็อก skill ใหม่ๆนะครับเราต้องไปสู้กับพวกบอสอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ นะเราถึงจะได้ skill อะไรพวกนี้มาตรงนี้ผมชอบนะครับนะแล้วก็เลเวลประมาณ29นะครับตรงอาชีพด้านขวาบนตรงนี้นะครับมันจะสามารถสลับเปลี่ยนได้นะครับดูดิโอ้ <laughs> อย่างเช่นผมเล่นอันนี้อยู่นะครับเราจะสามารถสลับสายมานี้ด้วยนะครับได้นะต้องเปลี่ยนดูนะครับตรงนี้มันจะบอกนะว่าเราสามารถเปลี่ยนฟรีได้อีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับประมาณว่าลองไปทดสอบก่อนก็ได้นะครับ คือถ้าเราเล่นอันนี้เราไม่ชอบนะเรามาเปลี่ยนมาอีกอาชีพหนึ่งก็สามารถทำได้นะครับแต่เปลี่ยนฟรีแค่1ครั้งนั่นเองนะครับในส่วนของเมนูอาชีพเนาะที่เหลือก็จะเป็นการอัพพวกเลเวลนะครับตัวนี้เราสามารถกดอัพปุ่มเดียวได้นะครับถ้ามันขึ้นมาให้อัพเนาะก็จะมีเมนูเพิ่มเติมอีกนะครับเมนูพรสวรรค์ต่างๆนะครับ เมนูกิลนะครับอันนี้จะเป็น skill ของกิลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวค่อยแนะนำเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ ถัดมานะครับเรามาดูในส่วนของเมนูอุปกรณ์กันบ้างนะครับอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวแฟชั่นเราค่อยดูเนาะอุปกรณ์เกมนี้นะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับกดตีบวกทั้งหมดนะครับ พลังลบก็เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับมีหลอมตัวนี้ด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่มีของหรือการหลอมใดๆทั้งสิ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็พวกหินอะไรพวกนี้เราสามารถหาได้จากไหนใช่ไหมกดที่หินได้เลยนะครับมันจะบอกนะว่าหาได้จากไหนร้านค้ารอยแยกอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับมีฝังด้วยนะครับมีอัญมณีนะครับเอามาฝังในนี้ซะนะครับถ้ามีนะก็เอามาฝังอันนี้ก็จะเป็นเมนูในส่วนของอุปกรณ์นะครับคือเกมมันเล่นค่อนข้างง่ายนะครับเขาทำภาษาไทยมาด้วยนะครับกราฟิกแฟนซี ค่อนข้างงดงามเลยทีเดียวนะผู้ชมครับผม ทีนี้นะครับเรามาดูอสูรเวทนะ อสูรเวทนะครับ คือต้องบอกเลยว่าเกมนี้มันสามารถจับอสูรเวทได้นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นน้องแมวที่ได้ฟรีมาในช่วงแรกๆนะครับตัวเนี้ยผมไปจับมา <laughs> เห็นน้องน่ารักดีนะครับเราก็เลยไปจับมานั่นเองนะครับนะ น้องแมวสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ มันจะมีฝึกตรงนี้นะครับเริ่มฝึกนะครับ ฝึกจริงๆก็จะเป็นการรี status เนาะเห็นปะดูค่าพลัง CP แล้วกันนะครับ ถ้าน้อยก็ ฝึกต่อนะครับ เราไม่เอา อันนี้แบบนี้เราไม่เอานะครับ ตัวนี้ก็ฝึกได้เหมือนกัน เนี่ย ฝึกต่อนะครับ อันนี้ดีเยี่ยมนะครับ เราแทนที่เลยนะครับ เราจะได้ status ตรงนี้มานะครับ ก็จะบวกพลังลบให้ทีมของเรานั่นเองนะครับและสัตว์พวกนี้มันจะมีบางตัวที่สามารถจับได้นะ มาที่ภาพตรงนี้นะครับ มันจะมีบางตัวที่เราสามารถเอาไปจับได้นะครับ มันจะอิงตามเลเวลเราเนาะ ถ้าเลเวลเราถึงหรืออะไรแบบนี้นะครับ เราจะสามารถจับได้เนาะ ดูดิ มีระดับพวกหายากด้วยนะครับ มันจะแลกเอาเนาะ แต่ว่าไอตัวทั่วไปอ่ะ มันสามารถหามาจับหามาเลี้ยงได้นั่นเองนะครับ ถัดไปนะ เดี๋ยวเรามาดูพวกเมนูแฟชั่นกันบ้างนะครับ แฟชั่นจะอยู่ตรงนี้ ชุดแฟชั่นก็มีค่อนข้างเยอะนะ อันนี้จะเป็นชุดฟรีนะครับ ผมว่าชุดฟรีก็โอเคแล้วนะ แต่ว่ามันจะมี status เพิ่มเติมนะครับ สังเกตดีๆนะ status ตรงนี้จะเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะแล้วก็จริงๆบางชุดจะบอกวิธีการได้รับนะครับ อย่างเช่นอันนี้เติมสะสม login 7 วันอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยชุดก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ มีแยกด้วยนะ มีแยกพวกเครื่องประดับเป็นชิ้นๆอะไรแบบนี้นะครับ มีผม นี่เห็นปะอาวุธด้วยนะครับที่เป็น costume เนาะ ก็มีค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับ นี่ครับมี status บวกเพิ่มเติม นิดนึงนะครับ นิดนึง โอเคพอประมาณนะครับ ในส่วนของเมนูแฟชั่นนั่นเองนะครับนะ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะครับ เมนูอื่นๆก็จะมี ตาศึกตรงนี้นะครับ ถ้าเราได้พวกตาอะไรพวกนี้มานะครับ เราก็กด ทะลวงนะครับ พลังขึ้นไปอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับนะ หาได้จากไหนก็ดูนะครับ ห้องประมูลร้านค้าอะไรแบบนี้นะครับ ลังบอสก็มีเช่นกันนะครับผม นะทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเมนูกิลกันบ้างนะครับ เมนูกิลนี้มีอะไรให้เราทำแบบค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เรียกได้ว่ามีอะไรแบบเยอะมากนะ อย่างแรกเลยนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ รับของ <laughs> อย่าให้เสียนะครับ รับของมันจะมีของจงของแจกนะครับ ถ้าเราเข้ากิลมาท่านผู้ชม ทีนี้นะครับ มันจะมีในส่วนของ อาคารนะครับ อันนี้จะเป็นพวกเมนูอาคารต่างๆนะครับ ว่าในกิลนี้มีอะไรบ้างนะครับ สามารถดูได้เนาะ ฟังก์ชันอื่นๆนะครับ อย่างเช่น อันนี้จะเป็นฟังก์ชันอะไรนะครับ กระดานข่าวนะครับ สถาบันเวทนะครับ สวนอสูร มีอะไรเราสามารถเข้าร่วมอะไรพวกนี้ได้นะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลกิลเบื้องต้น แล้วอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเราสามารถไปที่กิลได้นะครับ และกิลถ้าใครที่เป็นหัวหน้ากิลสามารถ สร้างในสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ภายในกิลได้ด้วยท่านผู้ชม นี่ครับเรามาถึงกิลแล้วนะ คือในกิลเนี้ยมันจะมีพวกสิ่งก่อสร้างต่างๆ ภายในกิลด้วยนั่นเองนะครับ ตอนนี้โหกิลเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยเฮ้ย เนี่ยแล้วบางทีก็จะมีพวก เอาสัตว์อสูรอะไรแบบนี้นะครับ มาปล่อยหรืออะไรแบบนี้ได้นะครับ คือมันจะมีเมนูกิลนะครับ กิจกรรมกิลนะครับเนี่ย เอาสัตว์เวทเราไว้ฝากเลี้ยงนะครับ แล้วเวลาที่เรามารับครับหรือว่ามันหมดเวลาอะไรแบบนี้มันก็จะได้ EXP มานั่นเองนะครับนะ น้องเราอยู่ในนี้ป่ะ <laughs> เอาไปฝากอะไรแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับนะ ในกิลก็มีพวกเมนูทรงเมนูสร้างนะครับตอนนี้ซื้อพื้นทงซื้อพื้นที่อะไรแบบนี้นะครับมีเป็นโซนนะคือกิลใหญ่มากนะผู้ชมตอนนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบน่าสนใจนะครับน่าสนใจหลายๆจุดแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ได้อั่งเปามากดรับไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆของตัวเกมนะครับใครสนใจเกมนี้นะครับหรือว่ารอเล่นเกมนี้สามารถลงทะเบียนลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับพบกันแน่นอนนะครับวันที่ 18 มีนาคมนี้นั่นเองนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมอย่าลืมไปลงทะเบียนกันเยอะๆนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ